สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เวลาดูสื่อต่างๆบนโทรทัศน์และออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่เจอบ่อยมากก็คือโฆษณา ซึ่งหลายคนมักจะกดเปลี่ยนช่อง ไม่ก็กดข้ามไป แต่เสียใจด้วย เพราะผู้ผลิตเขาคิดมาก่อนแล้วว่า ฮาเท่านั้นที่ครองโลกและใจคุณได้ จึงใช้วิธีพรีเซนต์สินค้าแปลกๆขึ้นมาให้ดูซะเลย แต่ละแบรนด์เขาจะระห่ำไม่ซ้ำใครแค่ไหน ดูแล้วระวังกรามค้างด้วยนะ เราขอเตือน เล่นใหญ่เพื่อเพื่อน มิตรภาพระหว่างเพื่อนฝูงเป็นอะไรที่น่านับถือจริงๆ ถ้าไม่เชื่อลองมาดูโฆษณาเป๊ปซี่ตัวนี้ ด้วยเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เข้าไปสัมภาษณ์งาน จู่ๆก็แหกปากร้องออกมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ทำเสียงโครมครามสารพัดดังลั่นห้อง จนคนข้างนอกบางส่วนรู้สึกว่าอยู่ไปไม่รอดแน่ จึงพากันลุกหนี ยังไม่พอ เขายังทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่า เขาถูกจับโยนออกมาด้วย ทีนี้แหละหายหมด เหลือผู้รอสัมภาษณ์ใจเด็ดคนเดียวที่นั่งรอสัมภาษณ์โดยปราศจากคู่แข่ง และแน่นอนว่าเขาได้รับเข้าทำงาน เพราะเดอะแก๊งได้วางแผนไล่คู่แข่งออกไปหมดแล้วนั่นเอง โดนหลอกให้ขึ้น time machine ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโดริโทสเป็นอะไรที่อร่อยโดนใจ เลยทำให้หนูน้อยคนนี้ปิ๊งไอเดีย เชิญชวนให้เหยื่อพร้อมขนมในมือมาร่วมสนุกในกล่อง time machine โดยต้องหย่อนถุงขนมออกมาเพื่อสัมผัสประสบการณ์ได้มากขึ้นด้วย งานนี้เขาก็ทำตามอย่างดี ขณะที่เจ้าหนูใช้เทคนิคเล็กน้อย พร้อม sound effect ประกอบเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ
It's really working, Jimmy! This is the greatest moment of my
แต่ทำได้แป๊บเดียว คุณลุงอีกคนก็เดินออกมา ทำให้หนุ่มใน time machine เข้าใจไปว่า เขาได้ทะลุมิติมาโลกอนาคต และได้เจอกับหนูน้อยในเวอร์ชันสูงอายุไปแล้ว แหมช่างเป็นวิธีการหลอกที่เนียน ยิ่งกว่าเซียนมาเองจริงๆ ทุ่มฉลามโชว์ โฆษณานี้จัดทำโดย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่ให้บร็อกเลสเนอร์มาโชว์ความแข็งแกร่งให้ดู โดยตอนแรกผู้คนพักผ่อนอยู่บนชายหาดปกติ พอได้สัญญาณเตือนว่าฉลามบุก เท่านั้นแหละวงแตกหนีกันกระจัดกระจายอย่างที่เห็น แต่แต่ฮีโร่ของเราก็วิ่งสวนทางกลุ่มคน และกระโดดลงไปในน้ำ แล้วจับฉลามตัวเบ้อเริ่มขึ้นมาชูเหนือศีรษะ และทุ่มอย่างแรง จนน้ำแตกกระจายสาดกระเซ็นอย่างที่เห็น นี่แค่น้ำจิ้มนะ ถ้าลงแมตช์จริง คงน่าตื่นเต้นไม่แพ้โฆษณาแน่นอน ร้านพังไม่รู้ตัว เพราะมัวแต่ทำเว็บไซต์ ถ้าไม่บอกว่านี่คือโฆษณา เครื่องมือสร้างเว็บไซต์อย่าง วิก ดอท คอม แล้วก็คงนึกว่าเป็น teaser ภาพยนตร์แอคชั่นแน่ๆ แค่นักแสดงนำอย่างเจสันสเตแทมและสาวแกงกาดอตมารวมกันก็มันหยด แต่ความฮาอยู่ตรงที่ข้างนอกบูกระห่ำเตะต่อยกันจนร้านพังพินาศไป พ่อเชฟตาโตยังคงใส่หูฟัง enjoy กับโน้ตบุ๊กเพลินๆในห้องครัว จนกระทั่งมีเสียงระเบิดดังตุ้มนั่นแหละถึงได้รู้ ออกมาดูก็ถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สรุปงานนี้ร้านพังทำไง ไม่ยาก ก็ออกมาเปิดใหม่ และสร้างเว็บไซต์เจ๋งๆให้คนรู้จักกันก็เป็นอันจบจ้า แย่งซีนกันหล่อ เมื่อสองหนุ่มนักกีฬาอย่างโคบี้ไบรอัน นักบาสสุดเท่ กับไลโอเนลเมสซี่ นักฟุตบอลสุดหล่อ ขอมาประชันความเป็นสุดยอดไอดอล ด้วยการแข่งขันแย่งซีนต่อหน้าหนุ่มน้อย บนสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์ นั่นยังไม่พอ ไม่ว่าหนุ่มเมสซี่จะอยู่ที่ไหน ก็จะมีไบรอันตามไปด้วยเกือบทุกที่ แต่ละที่นี่แหมชวนให้แฟนๆอยากตามไปเช็คอินกันทั่วหน้า ถือว่าเป็นโฆษณาที่สามารถเรียกความสนใจจากผู้ชมได้เป็นอย่างดี จนอยากจะรีบไปใช้บริการสายการบินดังกล่าวกันซะเดี๋ยวนี้เลย เครื่องปั่นอัจฉริยะ เครื่องปั่นอเนกประสงค์แบรนด์ทอมดิกสันเอ็กซ์ตรีมทำโฆษณาทั้งทีต้องเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ ด้วยการโชว์ skill การปั่นรีโมทรถยนต์ให้ดู จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยว่า เครื่องปั่นนี้แรงจริงๆนะจ๊ะ ขนาดของแข็งยังแหลกเป็นชิ้นๆได้ อย่างอื่นรับรองว่าสบายหรือ แต่คงลืมไปอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าของสำคัญแยกชิ้นไปแล้ว และใครเผลอโดน หรือเปิดประตูจนสัญญาณกันขโมยดังขึ้นมา พร้อมกันหลายขั้น โดยไม่มีรีโมทกดปิดแล้วก็ เตรียมรอของฝากแปลกๆจากเพื่อนบ้านกันได้เลย อร่อยลืมโลก พริงเกิลขนมมันฝรั่งกรอบชื่อดัง ตอกย้ำความอร่อยด้วยการผลิตโฆษณาออกมาให้ชม โดยเป็นเหตุการณ์ของยานอวกาศลำหนึ่งที่กลับลงสู่พื้นโลก พร้อมกับลงจอดในมหาสมุทรได้สำเร็จ และกำลังนั่งรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาช่วย แต่ขอโทษด้วย เจ้าหน้าที่ทุกคนกำลังเมามันกับการซ้อนแผ่นมันฝรั่งรสชาติต่างๆ อย่างเพลิดเพลิน จนลืมไปเลยว่าเคยมีใครที่ต้องไปช่วย และปล่อยให้พวกเขาลอยตุ๊บป่องอยู่กลางทะเลไปซะอย่างนั้น ถ้าอยากรู้ว่าจะอร่อยลืมโลกขนาดไหน ก็ลองไปหาชิมกันได้นะ รถรุ่นเก่าจากคุณยายเจซิ่ง ใครไม่รู้ว่าความเก่าคืออะไรมาดูนี่เลย เมื่อคุณยายประกาศขายรถคันโปรดให้ชายหนุ่มหน้าใส แน่นอนว่างานนี้ก็ต้องมีเช็คกันหน่อย ทั้งเปิดฝากระโปรง จับล้อรถสารพัดเพื่อดูว่าสภาพเหมาะสมกับราคาหรือเปล่า แน่นอนว่าเรียบร้อยแบบนี้ คงคิดว่าคุณยายคงถนอมสุดๆ เปล่าเลย ก่อนหน้านั้นซิ่งสะบั้นหันแหลก ยกซ้ายปาดขวาอย่างกับนักแข่งฟอร์มูล่าวันมาเอง แต่ด้วยความที่เป็นยี่ห้อโฟล์คสวาเกนสักอย่าง จึงมั่นใจในความทน ถึก ดูดีได้เสมอ แม้จะใช้งานหนักแค่ไหนก็ตาม เมื่อโรนัลโดสลับร่าง งานนี้ไนกี้ไม่พลาดคว้านักเตะแข้งทอง ระดับโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโด มาถ่ายโฆษณาสุดฮาและ story ยาวเหยียดให้ดูกัน หลังจากสองหนุ่มตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พบว่าสลับร่างกับใครสักคนเข้าแล้ว งานนี้ก็มี reaction ตกใจไปคนละแบบ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เด็กหนุ่มในร่างโรนัลโด ก็พยายามฝึกฝนความสามารถให้เท่าเทียมกับไอดอลของเขา ในขณะที่โรนัลโดตัวจริงที่อยู่อีกร่าง ได้สร้างความประหลาดใจกับเพื่อนร่วมทีม และฝีเท้าที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด จนทั้งคู่ได้มาพบกันในสนามแข่ง และชนกันดังปึ้ง กับเข้าร่างตัวเองได้สำเร็จ สกิทเทิลแสนอร่อย ถ้าได้เคี้ยวขนมไปด้วย ดูกีฬาไปด้วย จะเป็นอะไรที่ฟินเวอร์ จึงทำให้แบรนด์สกิทเทิลได้ปล่อยโฆษณาช็อกโกแลตสุดฮาออกมาให้ดู โดยเป็นฉากที่ชายหนุ่มมาเรียกหญิงสาว และโยนช็อกโกแลตเม็ดเข้าไปให้ กลายเป็นว่านอกจากสาวจะไม่ตอบรับแล้ว คุณแม่ยังอ้าปากรับขนมดิบดี แถมยังชวนคนอื่นเรียงหน้ามารองับของอร่อยอีกต่างหาก เป็นอันการันตีได้เลยว่า แค่มีเจ้านี่ก็เพลินเกินห้ามใจแล้ว ดวล skill ตีกอล์ฟ เมื่อไนกี้ผู้นำด้านอุปกรณ์กีฬาออกผลิตภัณฑ์ในซีรีส์ไนกี้กอล์ฟสำหรับนักหวดทั้งหลาย งานนี้พรีเซนเตอร์จะธรรมดาได้ไง ต้องเป็นโปรกอล์ฟระดับโลกตัวท็อปอย่างไทเกอร์วูด ลอรี่แม็กอินรอย ที่มาประชันลีลากันหวดแม่นๆ เหมือนจับวางลงทุกแก้ว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร งานแต่ง บ้านใครแถวนั้นมีอันเป็นเหยื่อหมด แต่อย่างที่รู้ว่าเซียนจริงเขาจะไม่พูดเยอะ สุดท้ายลูกกอล์ฟของไทเกอร์ก็ลงแก้วของรอรี่เป็นที่เรียบร้อย เป็นอันอึ้งรับประทานกันไปสิ มีดโกนของเราเจ๋งจริง ก็เข้าใจนะว่าเป็นงานขาย เลยต้อง hard sell กันสักขนาดนี้สำหรับใบมีดโกน Dollar Shave Club ที่คงไม่อยากทำให้ซับซ้อน คนดูจะได้ไม่ต้องตีกันให้ปวดหัว เลยใช้วิธีขายมันตรงๆนี่แหละ บรรยายสรรพคุณกันไปว่าดีเลิศประเสริฐศรี มีไว้แล้วมันโคตรคุ้มจริงๆนะ you เอาว่าแล้วก็ออกมาเต้นโชว์กันสักหน่อย ว่าใช้แล้วมัน feel good กันแค่ไหน ว่าแต่จบโฆษณานี้แล้ว อย่าลืมบวกโบนัสไปด้วยล่ะ เพราะพี่เขาทุ่มสุดตัวจริงๆวัยรุ่นเติมพลัง ความหิวไม่เข้าใครออกใคร ถ้าหิวเมื่อไหร่เป็นใครก็ต้องมีมึนเลยทำให้สนิเกอร์ผลิตโฆษณานี้ออกมา โดยเป็นฉากที่หนุ่มๆกำลังแข่งรักบี้กันเผอิญหนึ่งในนั้นฟอร์มตก จนเพื่อนแซวเลยว่าแรงหดหายไปไหนหมด ทีนี้พอแฟนสาวยื่นขนมให้คำเดียวเท่านั้นแหละ ก็กลับมาสู้ซ่าได้เหมือนเดิม ใครที่กำลังจะหมดแรง ลองเคี้ยวสักคำก็น่าจะดี แต่กินแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยล่ะ ดูแลสุขภาพในทุกสถานการณ์ เพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี เอ็น ซี ขอตามติดชีวิตผู้คนเหมือนเจ้ากรรมนายเวรไปทุกที่เพื่อให้ดูแลคุณ ทั้งเรื่องกล้ามเนื้อสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย ใส่ใจเรื่องอาหารการกินสำหรับบุคคลทั่วไป หรือเป็นห่วงเป็นใยในยามหลับ เรียกได้ว่าเหมือนมีผู้ช่วยดูแลสุขภาพอยู่ข้างกาย ให้ความรู้สึกอุ่นใจได้ครบวงจร แต่ถ้าเรื่องจริงมีคนโผล่ทุกที่แบบนี้ ก็แอบหลอนกันเบาๆเหมือนกันนะ สู้กับหมีเพื่อแซลมอน เป็นโฆษณาอีกชิ้นที่เล่นใหญ่แต่น่ารักไปอีกแบบสำหรับจอห์นเวสแซลมอน ผลิตภัณฑ์ปลาแซลมอนในกระป๋องยี่ห้อดัง ที่ต้องการจะสื่อว่าวัตถุดิบที่เอามามีคุณภาพจริงๆนะเออ ขนาดหมีเอาตัวแจ่มๆไป ยังไม่ไหวเอาตัวเข้าสู้ เพื่อแย่งตัวนั้นมาใส่กระป๋องส่งตรงถึงมือคุณจนได้ แต่ก็อย่าห้าวหิว จนเผลอไปทำจริงๆล่ะ เดี๋ยวโดนหมีตะปบมา จะหาว่าเราไม่เตือน ใครจะขับ การประกบคู่กันของสองหนุ่มนักซิ่งสุดฮอตแห่งฟอร์มูล่าวัน นิโคโรสเบิร์ก และลูอิสฮามิลตัน ในโฆษณารถยนต์ Mercedes-Benz เมื่อปี สองพันสิบสาม แบรูระดับโลกกับความไม่ยอมน้อยหน้าในการแย่งกันเป็นคนขับ เมื่อเทพธิดาสาวให้พวกเขาขอพรได้สามข้อ สองคนนี้ก็ผลัดกันขอไปมา สุดท้ายเมื่อตกลงกันไม่ได้ เธอเลยให้ทั้งคู่ได้สมพรปากบนจักรยานกันไป ส่วนคันนี้นะหรอ เจ๊ขอแล้วกันนะจ๊ะ โอรีโอ และโดนัลด์ทรัมป์ พวกเราทุกคนคงรู้จักคุกกี้โอรีโอสีดำ แต่หลายคนคงไม่รู้ว่าโอรีโอยังมีสูตรสีทองด้วย ต้องบอกเลยว่าของระดับพรีเมียมขนาดนี้ โฆษณาจะธรรมดาได้ยังไง เมื่อได้สองพี่น้องตระกูลแมนนิง เอรี่และเพตัน เท่านั้นยังไม่พอ ได้อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์มาร่วมสินด้วย ทีนี้ละงงในงง เล่นใหญ่เกินไปหรือเปล่า เฉลยเลยแล้วกันว่านั่นคือ นักแสดงตลก ดาเรล แฮมมอนด์ต่างหากล่ะ โถ เล่นเอาตกใจ เพราะดูยังไงก็คือทำชัดๆนี่นะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ